วันนี้นะครับ เรา กินชิ้นไหนแกะชิ้นนั้นเลยมาหาไก่ ไก่ฮะนี่นี่นี่โยโยอันนี้ไม่เห็นขยับ
ฮะ
แต่กินชิ้นไหนอาร์มชี้เลยแต่เดี๋ยวลุง อ่าคั่ว อันนี้ก่อน คั่วพริกก่อน
พริกแกง
วันนี้นะฮะเราก็จะทำเมนูนี่ไก่สี่ตัว ไก่นี่ไม่ใช่ว่าเราซื้อมานะครับ มีคนเอามาให้ครับ มีมีเวลากินนะ ก็เลยวันนี้ เอามาคั่วพริกแกง เอามาคั่วพริกแกงเลย แรงเกิน นี่เอาพริกแกงคั่วปลาเค็มก่อน ฉุนอีกแล้ววันนี้เมนูเนี้ยเบื่อมากเลยถ้าถ้ามันฉุนเนี่ย นี่ฮะคือปลาเค็มที่เหลือวันนั้น ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คั่วพริกแกงเลย เข้ามาแล้วครับฝากกดแชร์นะครับฝากกดแชร์ บอกมาแล้วยาย่ามามาช่วยแดกกันเลย
ไม่เอาอิ่ม
มัน
ไปทาน
มันเล่นตัวแอค
ไปทานสุกี้สเต็กข้างนอกบ้านมาแล้วค่ะ
โอ้
โอ้ยหรูหรา
ยาย่ามึงตอแหลว่ะเป็นคนแก่ที่ตอแหลว่ะ
อ้าว อ้าว
อาถ้าแกไม่ทานสาบานไหม
อาจารย์หมอบอกว่าตอนตอนแหลแปลแปลว่าชมไม่ใช่เหรอก็ก็ก็อยากให้ชมคำนี้ไง
ใส่ไอ้นี่เลย ชูรส ตัดเลย อุ้ยหัวล้านแน่นอนเว้ย หัวล้านแน่นอนงานนี้ เดี๋ยวก็คั่วกับพริกแกง
แต่ว่าหัวมันก็ล้านอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่แพ้พระอ้อมอาม หลายคนว่าหมอปลาหัวล้านหรือเปล่ามาเราไม่ได้หัวล้านนะครับเพียงแต่เราแพ้ ผ้าอ้อมนะครับทุกคน นี่ คั่วกับพริกแกงเลย คั่วพริกแกง เดี๋ยวเราฉีกไก่กินกันเลย ใส่น้ำดีกว่าเดี๋ยวฉุนไม่ไหวยอมยอม ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปทุกคน พอใส่น้ำลงไป เราก็คั่วพริก กับปลาให้มันเข้ากัน แต่เมนูนี้ สิ่งที่น่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือกล้างปลาอาจจะติดลงไป ต้องค่อยๆกินเพราะจะรีบกินแล้วเชื่อว่า ก้างติด คอ เดือดร้อนหมอโรงพยาบาล ทำอะไรก็เด็ดใบกะเพราใส่ลงไป ใบกะเพรานี้ล้างไว้แล้ว เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมไม่ล้างก่อน อ้าวมีแมลงลงไปด้วยแดกแม่งเลยไม่มีกระดูกนี่นี่นี่เดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อนี่ เพี้ยแดกเพี้ยไปเลยไม่ต้องใส่ยาฆ่าแมลง
มีหลายตัวด้วย
ใส่ลงไป ใส่ลงไป เอาใบกะเพราใส่ลงไปอีก เพี้ยมั่งหนอนมั่งอยู่เต็มไปแล้วตอนนี้ แต่เชื่อว่าเพี้ย กับหนอนไม่มีกระดูกไม่ต้องกลัวติดคอ สิ่งนี้นี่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 เพี้ยเพี้ยเพี้ย
โอ้
เห็นไหมเห็นเห็นเห็นเพี้ยไหม
อืม
เห็นเพี้ยไหมฮะเห็นไหมฮะ
เป็นสัตว์เป็นสัตว์ปีก
เฮียแม่งเลยเฮียฮะไม่ต้องไปต้องเปลืองขาแมลง
ของแท้เลย
เห็นไหมเห็นเพี้ยไหมนี่เพี้ยเพี้ย เฮ้ยไม่ใช่ตัวเคิงเด็กไม่ได้ตัวนี้
อ้าว
เนี่ย ว่าได้ตัวเคิง ตัวเคิง
มันมีมันมีหลายตัวนะ
ฮะ เฮ้ย
มีหลายตัวเลย
ถ้าถ้าตัวเคิงกินไม่ได้ฮะตัวเคิงมันจะเหม็นมาก
มันมีหลายตัวเนี่ย
เนี่ย ปรากฏว่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ไม่เป็นไรชักปั๊บ ชักปั๊บลงเลย แล้วเราก็กินนะฮะ
อ่า
นี่ มากินข้าวด้วยกัน รับประกันว่าอร่อย
อ๋อ
เฮ้ยแว่นอยู่ไหนอ้าวนี่อ้าว
ครับ
เอา นี่ของโปรด ตูด ตูด เค็มว่ะ เค็มหน่อยวะ เอาเลย อ่ามึงไม่ต้องมองหน้า มองหน้าโยเลย
ไม่ผมผมไม่กินอะไรมันเหม็น
หืม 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 กินตูดคนแรกเลย อามไม่กินตูดแล้ว
เดี๋ยวผมกินครับ
อืมกินกับปลาเค็ม เอาปลาเค็มไหม
เอาครับผม
นะ ค่อยค่อย อีกนิดอีกนิดอีกนิดหนึ่งขยำกันนะเค็มนะอาม กินกับไข่อร่อยมาก ไม่ขึ้นเลยโยชอบมากเลยกินไก่แล้ว วัยรุ่นวัยรุ่นยุคเก้าสิบเนี่ย เวลาไปตามตลาดนัด เขาจะซื้อตีนไก่ทอด แป้งอ่ะไอเบียร์กินไหม ฮิตมากเลยโยยกินไหม
เคย
สมัยนี้ไม่มีนะ
ไม่มี
แป้งหน้า <laughs> อาศัยกินแป้ง
เนี่ย ฮะ อืม มันเป็นอะไรที่อร่อยมากครับวัยรุ่นยุคเก้าสิบเนี่ยคือจะมีตีนไก่ชุบแป้งทอดและมีน้ำจิ้ม แต่ปัจจุบันเนี่ย หากินไม่ได้นะเพราะเด็กรุ่นหลังมันไม่กินตีนนะโย เนี่ย ถ้าแกงกับต้มนะเลาะหมดเลยเนี่ย อืม เอาดูกันนี้ อืม เลือกตัวอะไรไม่ต้องตัวไหนก็ได้ ไปเลย จัดหนัก ไอ้ไก่กระโดด มึงมาลื้อดีกว่าโย
ว่าแล้ว
โยลื้อแล้วครับทุกคน ไอ้บีได้ดันปะ ไอ้มากินข้าวไม่มาลื้อ อ่ะ กินไม่เรื่องมันเนี่ยเรื่องเลย
อ๋อ
เวลา อืม อืม อร่อย ปลาปลาเค็มอร่อยโย อืม นี่ ตูดอีกแล้วชอบตูด ผมชอบตูดนะ มาสองละ อันนี้ตรงที่มันอึ แดกแม่งหมด ไม่เหรออืม ลองกินชอบกินชอบตูดไหม
ไม่กิน ถ้าไก่ย่างอะกิน
ไม่ แต่อันนี้ไม่กิน
พวกไก่ไก่ต้มพวกนี้ไม่ค่อยกิน
อืม แต่ตูดเป็ดไม่กินนะเหม็น
กลิ่นมันแรง